เทพี่น้องเบิ่งเลย
บ่เต็มหม้อแต่เต็มจานเต็มถาด
อืม ยานเต็มถาดอยู่พี่น้องเลย ความแล้วเนาะ
อืม
ว้าว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปายสู้สุคนเนาะครับมื้อนี้กะมาพบปะกันอีกคือเก่าครับกับผมบ่าวหน่อยเรากินเนาะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินหยังเนาะครับอุ้ยแม่ง
สวัสดีค่ะ กินแม่ง
อืมกินแม่ง น้องใหม่มา มื้อนี้พาพี่พาน้องมากิน ลาบเทา เบิ่งพี่น้องลาบเทา บ่เต็มหม้อนะครับแต่ว่าก็เทพี่น้องเบิ่งเลย
บ่เต็มหม้อแต่เต็มจานเต็มถาด
อืม ยานเต็มถาดอยู่พี่น้องเลย ความแล้วเนาะ
อืม
ว้าว
เต็มถาดอีหลี
อืม
พี่น้อง เดี๋ยว เคลียร์เคลียร์กันจักบาท มันยามมันหล่นนะครับพี่น้องยามมันหล่นไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ต้องพยายามค่อยๆมันหล่นถาดขอบถาดมันหน่อยครับ <laughs> อืม เอา โอ้ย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  เดี๋ยว ใส่พริก โรยด้วยพริก แดงแดง เขา เขา ห่อนห่อน โอ้บาน
มา
เอาละครับพี่น้อง ก่อนสิลงมือกินกะอย่าลืมฝากกดซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวหน่อยเรากินและก็น้องเนยและก็สาวน้อยร้อยเอ็ดด้วยด้วยครับขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับการติดตามและก็การรับชมนะครับ เอาลงมือก่อนเลยน้ำล้นน้ำล้นอู้เอาสดน้ำมันก่อน บ่มีแต่หัวหอยใส่ครับพี่น้อง
อืม
น้องเนย ผัก ผักกับผักแกมกินลาบเทานี่ก็อาจสิบ่หลายเนาะครับเพราะว่าผัก เบิดบ่ล่ะเต็มถาดมันใหญ่ หลายขนาด
หม้อนี่ไม่แม่น้ำเนี่ยเว้ย
อืมโอ้ ตัดอยู่ครับแต่มันทำบ่ขาด อืม นัวเนาะ เท่านานี่ก็จะเป็นเท่า เท่าฝาดเนาะครับเนาะเพราะน้ำบ่ไหลน้ำมันน้ำมันก็จะมีเท่าตัวฝาดเท่า เท่าหยังก็ เท่าฝาดเท่าจืดบ่ ลาบเทา ครั้งแรกของปี มาคำพี่น้อง บ่มีหัวหอย มีแต่อันบักเขือ ใส่เด้อใส่แต่บักเขือบักเขือก็เบิ่นบักเขือคืนนะพี่น้อง บักเขืออัน
หมูกระบอย
บักเขือเปราะ
อืม
กับป่นปลาดุก ป่นปลาดุกกับบัก กับบักแต่นะครับใส่บ่มีหัวหอยแต่ว่าก็แซ่บต้มน้ำปลาแดกนัวๆใส่
อืม อืม
ลดแล้ว
อืม
สดสดสด อืม
อืม
คือคนกลางปลา อืม เท่ากับ อืม อืม เข้ากันเว้ย
อืม
มันน่าจะไปเป็นน้ำเนอะ เอาข้างกลาง ข้างกลางเอาหลัดน้ำหน่อย มันก็จะซึมไปได้ยากครับพี่น้อง ตาน้ำมาก็ยัง ว่ามันอันป่านคันแท่นาไว้ เขานอน พี่น้องเอ้ยเป็นเมนู ที่ หากินได้ยากครับ อืมจะมาคือ อืม มันจะมีกลางปลานำเด้อ
ไม่เธอละสามเดือน
อืม เอากลางปลาออกไปเบิดกับพี่น้องตำใส่เลย ยำแหลกๆเอา ปีนึงเนี่ยกินจะเถื่อ
เทื่อแรก
พี่กายได้กินบ่ บ่เนาะ
น่าไปไกลมัน
อืม บางช่วงอันเดือนก่อนๆยาก็ส่งมาให้เนาะ มาบรรยากาศค่ำๆเมื่อเราพี่น้อง อืม
อืม
ตัดอยู่เด้อครับพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตัดเส้นยาวๆ อืม อืม
โคตรแซ่บ แม่ว่ารสชาติสุดยอดเลย นัวป่นปลา
กลางปลา ขอตัวเข้าไปอะไรครับพี่น้อง กลางปลา ตำบ่ได้ ฝ่าวนะครับมาคำๆก็ตำใส่ไปเลย บ่ค่อยได้เลือกออกเลือกออก บางบางหม่อง <coughs> อืม ใส่มือครับพี่น้อง
ใส่สอนตักบ่ขึ้น
ใส่ส่วนตักไปแล้ว เนอะ ใส่ยังแน่ก็ มะเขือ ตะไคร้
อืม
น้ำต้มปลาแดกเลยครับ ป่นปลาพี่น้อง
ป่นปลาอืม
เดี๋ยว ถ้ามีอีกโอกาสหน้าที่ใส่ ง่านำ
สิใส่หัวหอยนำเนาะ
อืมใส่หัวหอยใส่ง่า
อืม
มีกระดูกอยู่ด้วย
มันคำ ขนาดบักแข้งมันบ่ได้เก็บมาใส่
เนื้อมาด้วย <laughs> เนื้อปลา ปลาว่าปนปลาบ่อืม อืม
แต่เก่าเขาใส่บักแข้งแทนก็ได้เนาะแม่นบ่
อืม
บักแข้ง
อืม
อืมมันก็สิอันนี้ใส่กัน
อืม
แต่ส่ำนี้แม่ก็ว่าแซ่บอยู่เดะ อืม โคตรแซ่บเลย
แต่ว่ากลางก็ล่ะ
สงสัยแม่บ่ได้ไปถือหม้อกลาง
กลางปลาดุกเนาะ มองคู่หลังมัน คู่หลังมันบ่ได้ออก
อืม
พักหยังล่ะสิมาแกะมันบาจังสิเข้ากัน
อืม
น้องเนี่ย แต่ผักกระเฉด
อืม
บอกนี้มันกินไปมันกินบ่
หือ
อืม
ใบมัน
กินได้มันออกฝาดๆมันก็ตำบักหุ่งแซ่บ
ได้ อืม
กิน กินกับหยังก็แซ่บอันผู้มัก
อันนี้ยำก็ได้เดะเนาะ อืม ผัดก็ได้
โคตรแซ่บเลยแล้ว
แซ่บทุกเมนู
มีแต่เมนูแซ่บๆ เท่า เป็นหยังมันก็เป็นสีนอกพี่น้องมันสิว่า เท่าบางอันมันก็สิแบบ เท่าบางอันก็สิปั่นจืดเนาะครับพี่น้อง เท่าที่ปั่นบ่จืด อืม แล้วมันกินบ่ได้ ทำไมจะติ ว่าผู้มือนี่เพิ่นกินเบิดมีหัวเท่าแบบ เหมือนกับ อะไรก็
<coughs> จืดบ่จืดกินได้หมด
อืม
แม่น
แต่ว่ายำแหลก
ยำแหลก
อืมมัน อืม
อืม
พี่น้อง
อืม
อืมตอนปลา
อืม
ยังก็ลาบสาหร่าย สาหร่ายอีสานอืม
นั่งอังสิว่า
แล้วสิว่ายังก็
สาหร่ายอีสาน
ใครมาน้องเราว่า จะนุ่มเอาป่ะ
อืม ถ้าว่ามื้อ ใส่กรอกไปถุงหนึ่งบ่
อย่าหาทำ ถ้าตำปนแล้ว บ่เอากลางออก
<laughs> อืม
อืม อืม
มันมันสิตูดออกมันตูดก็ออกที่ซะ <laughs> อืม อืม เสียงสดน้ำ <coughs>
อืม เบิดบ่
หมด
เนาะ แซ่บหรอก
อืม
เอาเจ้าเขา เจ้าเขาเขาเบิดคำ ใส่คำใหญ่ๆยุ้มเอายุ้มเอาเลย นัว
อืม
นัวน้ำ ต้ม นัวน้ำต้มปลาแดกใส่ครับอัน ปลามาปนด้วยกันพี่น้อง
จั่งซี้เลย บ่อยากวางฮอดช้อน
อุ้ยตกใจเบิด
<laughs>
เห็นลายๆว่าเป็นอัน ว่าเป็นนอน หือ ขอโทษขออภัยหลายๆครับพี่น้อง นี่คือบทถือกลาง
ถูก
ว่ะ พิสูจน์แล้ว พิสูจน์ยังคือว่า ตำปลาเอากลางออกกันเบิด ตำปลาป่น หรือว่าตำป่นปลา เส้นไหม ปานบ่หั่น <laughs> พอดีหั่นขาดขาดเด้อพี่น้อง ก็หั่นอยู่ล่ะ เงาฝ่าว
มันกำเนาะ
อืม เสียงหนึ่งใหม่ห้องเสียงหนึ่งซ่อน เอา เบิดบ่
หมด
ผมจัดไป รู้สึกว่าอยู่ทองละบาด มาคำกับ มาคำกับลงคำครับพี่น้องกินคำกับบ่ถือซาบ่ว่ากันเนาะครับพี่น้อง ขอขอบคุณ พี่น้อง หลายๆท่านนะครับที่คอยเติมกำลังใจ คอยคอมเมนต์เติมกำลังใจพอมีแห้งในเฮ็ดคลิปต่อเรื่อยๆมาเนาะน้องเนาะ
แม่น
หลายๆท่านเพิ่นก็คอมเมนต์ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับที่ คอมเมนต์และก็ มาเป็นกำลังใจเพื่อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับมีหยังกะสิหามาสู่พี่สู่น้องเบิ่งครับ บางอย่างก็เป็นตาแซ่บบางอย่างก็บ่เป็นตาแซ่บก็อดสาเบิ่งเอาเนาะครับพี่น้อง แต่ว่าสำหรับผู้กินนี่แซ่บทุกอย่าง
ได้ก้าง
มีบ่กะ
ตอนแรกตักเทื่อแรกไม่เห็นก้างเลย
มา อืม อืม กินน้ำซ้อมน้ำ ว่าสิยำที่กลางบ่ อืม เท่านี้ก็ซื้อเพิ่นมาครับพี่น้อง แต่ว่าอย่าหาทำ ถามมาแล้วตัด ตัดเส้น บ่ตัดครับปล่อยยาวๆแบบอย่าหาเห็ดเด้อครับพี่น้อง <laughs> อืมบางหม้องที่มันถือหม้องตัด มันก็สิเป็นจั่งซี้แหละครับพี่น้อง
อืม ชูมือบ่ได้เนาะ อืม
อุ้ย โอ้ยขอตัวขอไปหลายๆครับพี่น้อง แสดงว่าอยู่ท้องแล้ว อิ่มแล้ว ออกฝาดเนาะเท่านั้นเนาะ
อืม
เท่ามันออกฝาดครับพี่น้องก็เลยกินน้ำซ้อมมึงน้ำ ก็บ่รู้ที่มาว่าเพิ่นเอามาแต่ไส แมว เพิ่นเอามาแต่ห้วย แต่ว่าเท่ามันสิมี สองแบบเท่าปั่นแล้วก็จืดปั่นเวลาไปเอาแล้วปั่นแล้วมันจืดคามือมันเป็นที่ คือเวลาเขาปั่นนั้นปั่นเสื้อผ้าแล้วครับพี่น้องปั่นออกมันมันหมาด คันว่าตัวนั้นมันกินแสบคันปั่นแล้วน้ำมันบ่หมาดในมือยังเป็นแอะแหละแอะแหละนั่น มันสิ จังซี่แหละครับพี่น้องแต่ว่าอยากเอามาให้ลงให้พี่น้องมันก็แสบอยู่ครับ สำหรับผู้มัก แต่มันก็หลายอีหลีครับพี่น้องเครื่องหม้อ
อืม
เครื่องหม้อเทลงถาด
เต็มถาด
เต็มถาดสวดถาดจูรูเลยครับพี่น้องน้ำเต้นล้นออกข้างหน้าเนาะครับพี่น้องก็สงสัยก็สิได้
อืม
ถึงเวลาแล้วเนาะ มันก็ค่ำมาแล้วครับพี่น้องก็ คือสิได้เวลาแล้วครับพี่น้องก็สิ คลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปซ้ำนี่แหล้วเนาะ เห็นปะ
แม่น
เพราะว่ามันก็ค่ำแล้วเนาะครับพี่น้องเอ้าลาพี่น้องคลิปนี้ก็คือเก่าแล้วครับฝากพี่ต่อน้องพ่อหอมปากหอมคอเนาะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวน้อยแล้วและก็น้องเนยแล้วก็สาวน้อยร้อยเอ็ดด้วยนะครับคลิปหน้ามีหยังแซ่บๆก็สิเอามาให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าแล้วครับพี่น้องเอาละครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม